มีผู้ถามมาอีกว่าความฟุ้งซ่านเนี่ยเราจะกำจัดออกมา <laughs> จากตัวเราได้ยังไงโอ้โห ถามซะ เป็นสิ่งที่ยากมากเลย นะไอ้ความฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะเด็ดขาดได้กันโน่นแหละสำเร็จพระอรหันต์นั่นแหละถึงเขาเรียกอุทธัจจะ อุทุจจะเนี่ยความฟุ้งซ่านรำคาญจิตเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาดูสาเหตุกันดีกว่า สมาธิเนี่ยทำให้เกิดความสงบระงับ แต่คนที่มีปัญญามากจะฟุ้งซ่านมากนิสัยผู้มีปัญญามากฟุ้งซ่านมากเพราะฉะนั้นมันก็มาจากการที่เรารับเรื่องหลายๆเรื่อง ในชีวิตประจำวันเรื่องนั้นเกิดเรื่องนี้ดับเรื่องนี้เกิดเรื่องนี้ดับสลับไปเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เรื่องดีเรื่องชั่ว เรื่องที่ทำให้พอใจไม่พอใจก็เกิดดับดับ ไม่เหมือนคนในป่าคนในป่านี่มันอยู่ในความสงบบรรยากาศที่สงบแล้วก็ทำมาหากินบางทีใช้เรี่ยวแรง อย่างเช่นเข้าป่าตัด ตัดไม้หาฟืนอะไรแต่มีอะไรเนี่ยนะ อยู่ในบรรยากาศที่สงบอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ไม่คิดมาก ตัวเองก็มีความชำนาญที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเรียนรู้ว่าไม้อะไรอะไรแต่มีอะไรจนกระทั่ง พื้นฐานของความสงบมันอบอุ้มภาวะจิตใจของเราอยู่แล้ว ไม่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอะไรกับใคร มันก็เลยตกอยู่ในภาวะที่สงบ คราวนี้ไอ้ความสงบถ้ามันสงบจนนิ่งมากๆมันก็เรียกมันขาดปัญญา มันทำงานที่ใช้กำลังอย่างเดียวถ้าเป็นคน ไม่ขาดปัญญาแต่คนที่มีปัญญามากฟุ้งซ่านมากเดี๋ยวคิดโน่นคิดนี่เดี๋ยวไอ้โน่นจะกลายเป็นโรควิตกจริตเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาปรับ นะศีลก็คือความเป็นปกติทำให้เป็นปกติก็คือ เมื่อสมาธิมากเกินไปเราก็เจริญวิปัสสนาก็เพื่อให้เกิดปัญญา ถ้าเป็นคนทางโลกก็สมาธิมากเกินไปแล้วก็มาศึกษาเล่าเรียนเรียนรู้วิชา นะเพื่อความก้าวหน้าพระพุทธเจ้าบอกปัญญาเทียวประเสริฐกับทรัพย์ นะแต่ปัญญามันก็ต้องอาศัยทรัพย์ทรัพย์ก็ต้องอาศัยปัญญานะ นะอย่างพระโมคคัลลาเนี่ย นะมีฤทธิ์ เอตทัคคะทางฤทธิ์คือคือคือเลิศทางฤทธิ์ นะถามมีปัญญาไหมก็เป็นเพื่อนของพระสารีบุตรแล้วก็มีปัญญาน้องๆพระสารีบุตรแต่พระสารีบุตรนี่เป็นปัญญามากเอตทัคคะทางปัญญา ถามมีฤทธิ์ไหมท่านก็ศึกษามาก็เป็น น้องๆรองๆจากพระโมคคัลลานั่นแหละ แต่ว่าเด่นในทางฤทธิ์ทางปัญญาที่แตกต่างกันไปอันนี้ผู้มีปัญญามากเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รู้ได้ยินได้เห็นได้เป็นเป็นพหูสูตร ได้ฟังได้อะไรเห็นเรื่องก็เกิดดับดับพัน แต่พวกมีฤทธิ์เนี่ยเป็นพวกที่ใช้มีจิตเป็นสมาธิดี ใช้ทำงานใช้กำลังมีพละกำลัง ทางกายทางใจดีอย่างเงี้ย อันนี้เราปรับสิ ในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันต้องอาศัยทั้งความฟุ้งซ่านทั้งสมาธิทั้งสมาธิทั้งปัญญาแหละ ในทางศาสนาที่ก่อนเราจะสร้างสมาธิโดยตรงเราก็ต้องเจริญสมถะ เจริญสติทำให้เกิดสมาธิความตั้งมั่นเป็นสมถะความสงบระงับทำให้เกิดพละกำลังทางกายทางใจขึ้นมา จะบอกกายก็กายมีกำลังต้องเคลื่อนไหวใจมีกำลังต้องหยุดนิ่ง ถ้าปัญญาแล้วเราต้องเห็นรูปนามเกิดดับ เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแทนที่จะเราจะเห็นความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปซึ่งมันเป็นเรื่องปัญญาภายนอกทางโลกโลกเกินไปนะเรากลับมาเห็นความเกิดดับ เกิดดับเกิดดับนี่เป็นปัญญาปรมัตถ์เป็นปัญญาโดยเร็วเป็นวิปัสสนา ในเชิงเจริญศีลสมาธิปัญญาคือสมถะวิปัสสนาให้เป็นปกติก็คือมีศีล นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนเรื่องความฟุ้งซ่านรำคาญจิตเนี่ยมันจะขจัดออกไปได้เนี่ยเราก็ต้อง โน่นเราเป็นพระอรหันต์เจริญสติปัฏฐานสี่อย่างเดียวเห็นกายในกายเวทในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็คือเห็นให้มีสติเห็นความรู้สึกนะ อย่างเดียว แต่ความรู้สึกมันมีอยู่ในฐานกายอยู่ในฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมนะมันอาศัยในสี่ฐาน เราจะทำฐานกายอย่างเดียวได้ไหมได้ถ้าเราทำได้นะ นั่งอย่างเดียวได้ไหมได้ ถ้าเราไม่ยืนไม่เดินเลยแต่มันเป็นไปไม่ได้ธรรมชาติมนุษย์ต้องนั่งนอนยืนเดิน เปลี่ยนอิริยาบถไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเนี่ย